สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเจอกันที่ช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันนะครับ เมนูที่จะทำนะครับ คือเมนูนี้ฮะ ต้มแซบกระดูกอ่อนนะครับ วันนี้เราจะทำแบบสดๆเลยนะครับ รสชาติแบบจัดจ้านนะครับ เอามาดูกันเลยครับว่าส่วนผสม วิธีการทำใส่อย่างกันห้องนะครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพาม
ส่วนผสมที่เราจะใส่นะครับ ใบโหระพา เห็ดฟาง ต้นหอมขึ้นช่าย หอมหัวใหญ่ซอย ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาวหั่น น้ำมะนาว ข่าตะไคร้ พริกสดโขลกบ่ต้องละเอียดนะฮะ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกใส่ข่าตะไคร้นะครับ ใส่กะปิลงไปนิดหน่อยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับให้ใส่กระดูกอ่อนลงไปเลย พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ใส่ผงชูรสนะครับ ตามด้วยรสดีครับ แล้วก็ตามด้วยพริกครับ คนให้ทั่วกันนะครับ จากนั้นใส่เห็ดครับ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปครับ จากนั้นใส่มะนาวครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับ คนให้เข้ากันนะครับ ใครที่ชอบรสเผ็ดๆนะครับ เราก็เอาพริกป่นเข้าใส่เลย วันนี้ผมจะทำแบบจัดจ้านหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ พอผักสุกได้ที่แล้วนะครับ ปิดแก๊สเลยครับ เอาขึ้นช่ายเข้าใส่เลยครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ หลังจากนั้นก็ คนครับ คนกันให้ทั่วเลยให้มันเข้ากันให้ผักมันเข้ากับ แกงครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้มแซบกระดูกอ่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้มแซบกระดูกอ่อนนะครับ ใครที่ชอบเมนูแบบนี้นะครับ เอาไปลองทำที่บ้านได้เลยนะครับ รับรองอร่อยนะฮะ ดูครับ น่ากินขนาดเลยนะฮะ เมนูนี้นะครับ ต้มแซบกระดูกอ่อนหมูนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วชอบก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะมาทำหยังให้ดูนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ